ความหวังโรงเรียนที่เริ่มจากหัวใจ โรงเรียนหนึ่งไม่ได้เริ่มจากตึก แต่เริ่มจากหัวใจของคน ที่คันไซ สมาชิกจำนวนมากเปิดบ้านของตัวเอง รับเด็กผู้หญิงที่อยู่ไกลมาอาศัย ดูแล เหมือนลูกหลาน เพราะพวกเขาเชื่อว่าการศึกษาที่แท้จริงเริ่มจากความอบอุ่นและความไว้วางใจ เมื่อเริ่มวางแผนสร้างโรงเรียน ครูจากหลายระดับมารวมตัวกัน ถกเถียงกันจริง เห็นต่างกันบ้าง แต่มีจุดร่วมเดียวกันคือ อยากสร้างโรงเรียนสตรีที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ความเห็นต่างไม่ทำให้แตกแยก กลับกลายเป็นแรงผลักให้ความคิดสร้างสรรค์งอกขึ้น สุดท้ายพวกเขาเลือกเปิดทั้งมัธยมต้นและมัธยมปลาย เพื่อให้เด็กมีเวลาเติบโตเต็มที่ ไม่ต้องถูกเร่ง ไม่ต้องถูกกดดัน แต่ได้สร้างรากฐานชีวิตอย่างมั่นคง แม้การออกแบบโรงเรียนก็ไม่ทำลายธรรมชาติ สนามกีฬาอยู่บนเนินสูง อาคารกลมกลืนกับภูเขาและท้องฟ้า เพราะผู้ก่อตั้งเชื่อว่าสิ่งแวดล้อมที่ดีช่วยให้ใจคนอยากพัฒนา ห้องเรียนถูกเตรียมอย่างดีที่สุด ห้องวิทย์ ห้องภาษา ห้องดนตรี ห้องศิลปะ ห้องชา ห้องสมุด โปร่งโล่ง รับแสงธรรมชาติ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความหรู แต่คือการบอกเด็กผู้หญิงว่า เธอมีค่าและสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด แน่นอน มีข่าวลือ มีความกังวลจากคนรอบข้าง แต่สิ่งใหม่มักถูกเข้าใจผิดก่อนเสมอ และจะถูกพิสูจน์ด้วยการกระทำในที่สุด คำขวัญของโรงเรียนถูกตั้งไว้เรียบง่ายแต่หนักแน่น สามัญสำนึก สุขภาพแข็งแรง และความหวัง ไม่ใช่คำสวย แต่เป็นเข็มทิศสำหรับชีวิต แล้วประโยคสำคัญก็ดังขึ้นว่า คนคือกุญแจสำคัญ ครูคือสิ่งแวดล้อมทางการศึกษาที่สำคัญที่สุด ครูใหม่ถูกจับมือทีละคน พร้อมคำฝากว่า สิบปีแรก ขอให้ทุ่มเทอย่างดีที่สุด และดูแลเด็กๆ เหมือนลูกสาวของผม โรงเรียนนี้จึงไม่ใช่แค่สถานที่เรียน แต่มันคือจุดเริ่มของศตวรรษของสตรีที่เริ่มจากความเชื่อ และเติบโตด้วยความหวัง เพราะความหวังไม่ได้เกิดจากคำพูดสวยๆ แต่เกิดจากคนที่ยอมลงมือทำเพื่ออนาคตของใครบางคน แม้วันนี้ยังไม่เห็นผลก็ตาม